ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ มูลนิธิมิตรภาพไทย muslim
มารยาทในอิสลามตามแบบท่านศาสนทูต การมีมารยาทคือการที่ muslim มีอุปนิสัยที่ดีงามติดตัว เป็นเครื่องประดับประจำกายของเขา เป็นการสร้างความรู้สึกชื่นชอบแก่ผู้อื่น และไม่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน ท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริงแล้ว ฉันถูกส่งมาเพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้กับมารยาทที่ดี ท่านศาสนทูตได้กำชับให้ muslim นั้นเป็นคนที่มีมารยาทต่อผู้อื่น เช่น การพูดด้วยดี การให้สลาม การยิ้มแย้มให้กัน การเห็นอกเห็นใจ การเคารพความคิดเห็น การให้เกียรติ ไม่เหยียดหยาม ไม่ติฉินนินทา ไม่ด่า ไม่สาปแช่งต่อกัน อิสลามเน้นเรื่องมารยาททั้งหมดให้กับเราในชีวิตประจำวันได้ปฏิบัติในเรื่องของมารยาททั้งหมดตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งเข้านอน เช่นการให้ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดสลามหรือทักทายผู้อื่น เมื่อเราพบปะผู้คนสิ่งแรกคือการให้สลาม มีการจับมือและยิ้มแย้มต่อกัน เป็นการสร้างความรักความผูกพันต่อกัน หรือการพูดจาที่ดี การใช้คำพูดที่ไพเราะ เพราะใครก็อยากได้ฟังคำพูดที่ดีจากเรา ไม่มีใครอยากได้ยินคำพูดที่ไม่ดี อิสลามได้สอนในเรื่องการใช้คำพูดว่าให้เราพูดแต่สิ่งที่ดี ใช้คำพูดที่ดี ไม่ว่าร้ายคนอื่น ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดได้กล่าวว่า ใครที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และวันอาคิเราะห์ เขาจงพูดแต่สิ่งที่ดี หรือไม่ก็ให้เงียบเสีย หะดีษนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่จะพูดกับใครต้องใช้คำพูดที่ดี จะต้องผ่านการกลั่นกรองคำพูดของเราก่อน ที่จะพูดออกมา เพราะถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีแล้ว เราก็จะได้รับความดีในสิ่งที่เราพูดออกมา แต่หากเราพูดไม่ดีไปกล่าวร้ายคนอื่น หรือนินทาผู้อื่น เมื่อพูดออกไปแล้ว เราจะได้รับความผิดในสิ่งที่เราพูดออกมาด้วย เพราะถือว่าเป็นบาป ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือแบบอย่างมารยาทที่ดี ผู้ที่เป็นแบบอย่างในเรื่องของมารยาทที่ดีนั้นก็คือท่านศาสนทูตมุฮัมมัด ท่านเป็นบุคคลที่สอนเราในเรื่องมารยาทต่างๆในชีวิตประจำวัน เรามาดูว่ามารยาทที่ท่านได้สอนไว้มีอะไรบ้าง ท่านศาสนทูตสอนให้พูดจาสุภาพเรียบร้อย ท่านไม่เคยพูดคำหยาบ จากอับดุลลอฮ์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยเป็นคนหยาบช้า และไม่เคยพูดจาหยาบคาย และท่านกล่าวไว้ว่า แท้จริง ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่สู่เจ้าคือ ผู้ที่มีอุปนิสัยดีที่สุด ท่านศาสนทูตจะสุภาพอ่อนโยน รายงานจากท่านกอบูอุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูว่า ชาวอาหรับชนบทคนหนึ่งได้ถ่ายปัสสาวะในมัสยิด ผู้คนจึงกรูเข้าหาหมายจะทำร้ายเขา ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับพวกเขาว่า จงปล่อยเขา หมายถึงให้ถ่ายปัสสาวะจนเสร็จก่อน และจงนำน้ำถุงหนึ่งหรือถังหนึ่งมาราดปัสสาวะเขา เพราะแท้จริงแล้วพวกเจ้าถูกบังเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นผู้อำนวยความสะดวก และไม่ได้ถูกบังเกิดให้เป็นผู้สร้างความลำบาก ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเป็นคนถ่อมตน รายงานจากท่านอุมัรบินอันกอตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ฉันได้ยินท่านศาสนทูตมุฮัมมัดกล่าวว่าพวกเจ้าจงอย่ากล่าวยกย่องฉัน หมายถึงยกย่องจนเกินเลย อย่างที่ชาวคริสต์ได้ยกย่องอีซาบุตรของนางมารยัม เพราะแท้จริงฉันคือบ่าวของพระองค์ ดังนั้นพวกท่านจงกล่าวว่าบ่าวของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ท่านศาสนทูตเป็นคนยิ้มง่าย รายงานจากท่านยาริดรอฎิยัลลอฮุอันฮูกล่าวว่า ตั้งแต่ฉันเข้ารับอิสลามมา ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยปิดกั้นฉันไม่ให้เข้าพบท่าน และเมื่อใดที่ท่านเห็นฉันท่านจะส่งยิ้มให้ มารยาทของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ดีงามมากมาย ที่เราสามารถยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างและยังมีอีกมากที่ยังไม่ได้กล่าวถึงหน้าที่นี้ มารยาทอะไรก็ตามที่อิสลามสอนให้กับเรา เราควรนำสิ่งนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลาทำให้เป็นนิสัย เช่น การพูดจาไพเราะ การให้สลามแก่ผู้คน การยิ้มให้ การเดินผ่านคุณครูหรือผู้ใหญ่ และการรับของจากครูหรือผู้ใหญ่ ขออัลลอฮ์ทรงโปรดให้เราทุกคนเป็นผู้ที่ตระหนักในความสำคัญของการมีมารยาทที่ดี และพยายามฝึกตนเองให้มีมารยาทที่ดีเพื่อเป็นการทำตามแบบอย่างของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นการทำให้พระเจ้ารักเราอย่างมากมาย
سبحانك.